มันไม่จริงใช่ไหม มันไม่ใช่ที่เห็น พูดสิ ว่าไม่มีอะไร ฉันฟังเธอเท่านั้น จะไม่คิดไปไกล รักเธอ รู้ใช่ไหมคนดี แต่พอมองตาเธอวันนี้ฉันรู้เธอยังมีใจ จะทิ้งฉันไปจริงหรือ ได้โปรดบอกฉันได้ไหมทำไมจึงเป็นเช่นนี้ ได้โปรดบอกฉันชัดๆสักทีบอกสิว่าเธอแค่ไว้วัน แต่ถ้ารักครั้งนี้มันตายไปแล้วถ้าฉันหมดความสำคัญ ก็บอกเลยไม่รักกัน ฉันพร้อมจะไป ก็เมื่อใจของฉัน เธอเป็นคนยึดไว้ ทั้งใจ ฝากให้เธอดูแล มีคนเดียวเท่านั้น คนที่ฉันจะแค่ รักเธอ และจะรักความจริง You change your mind like a girl change clothes. Yeah, you be a mess like a fish. I don't know. And you overthink, overthink what it means. I should know that you're not good for me. Hey, 'cause you're hot and you cold, you're yes and you no, you're in and you're out, you're up and you're down, you're wrong and it's right, it's right and it's right, it's right, you bring out, you in, you make out. You don't really want to say no. You don't really want to talk. Oh, you're hot and you cold, you're yes and you no, you're in and you're out, you're up and you're down, We used to be just like glass for inside the same energy. Now she dead battery. Used to laugh about nothing. Now you gray, boring. I should know that you're not gonna change. รถเมล์บริการฉันแจ๋วสองแถวบริการดี เป็นบุญของผู้โดยสารฉันบริการกันแน่นทุกที่ ข้างหน้าอย่ายืนกระด้างลงไปข้างหลังและกันบ้างสิพี่ ขึ้นหลังอย่ามัวรอช้าที่ว่างข้างหน้าก็ยังพอมี นั่งซ้อนกันมาก็ได้ แบ่งแบ่งกันไปละคนขายใจดี ห้อยโหนกันตามสบาย แต่ตกมาตายละมันเรื่องของพี่ นึกว่าช่วยกันนะคุณ รถเมล์ยังวุ่นขาดทุนทุกปี อุ้ยตายไงคอยกันละหนูล้อเล่นนะที่จริงทำดี รถเมล์บริการฉันแจ๋วสองแถวบริการดี เป็นบุญของผู้โดยสารฉันบริการกันแน่นทุกที่ ขอบคุณค่ะ
โอ้เก่งมากๆเลยครูใหญ่ว่าอย่างนี้ดีกว่าหลังจากคนนี้ไปเลยเนี่ยนะครับเอางี้คือหลังจากที่โชว์เสร็จเนี่ยครูใหญ่จะเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยได้พูดอะไรที่จะทำให้ทุกคนรักหรือว่ากรรมการทุกคนเนี่ยอยากจะเลือกตัวเองนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าจะได้เหมือนกันหมดทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเอาเริ่มจากน้องเลยนะครับมีอะไรอยากจะพูดกับกรรมการทุกคนเชิญครับ
ค่ะ วันนี้หนูก็ทำเต็มที่แล้วนะคะท่านผู้ชมก็ให้กำลังใจหนูด้วยนะคะ แล้วก็ท่านคณะกรรมการก็ขอให้หนูเข้าผ่านเจ็ดคนสุดท้ายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะลูก
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
เก่ง